มาแล้วเหรอครับคุณวณิช
สวัสดีครับคุณอินทรีย์ ผมวานิชครับประธานสมาคมการค้าของเมืองนี้ครับ ต้องขอโทษด้วยนะครับที่มารับสายพอดีผมไปรอคุณอินทรีย์ที่สนามบินคิดว่าคุณอินทรีย์จะมาเครื่องบินส่วนตัวครับ
ขอโทษด้วยนะครับคุณวณิชที่ผมไม่ได้บอกล่วงหน้า
ไม่เป็นไรหรอกครับคุณอินทรีย์
ผมขออะไรอย่างได้ไหมครับ
อะไรเหรอครับ
ระหว่างที่ผมอยู่ที่นี่อย่าเรียกผมว่าอินทรีย์ให้เรียกผมว่าชยากร
ได้ครับได้ครับเดี๋ยวเรารีบไปสมาคมดีกว่าครับ ผู้หลักผู้ใหญ่รอพบท่านอยู่ครับ
ไม่ต้อง พาผมไปบ้านตระกูลวัน
ตระกูลวันเคยรุ่งเรืองเพราะคุณนะครับ แต่ตั้งแต่คุณติดคุก กิจการของตระกูลวัน ย่ำอยู่กับที่ไม่ไปไหนเลยครับเป็นแบบนี้มาหลายปีแล้วนะครับ
ผมถึงต้องมาที่นี่ไง ผมจากที่นี่มาตั้ง6 ปีแล้วนะ บุญคุณมันก็ต้องทดแทน ส่วนความแค้นมันก็ต้องชำระ
งัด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 
เอ้ยระวังระวังหล่นระวังหล่นเออ พี่ ผมดีใจมากเลยนะวันเนี้ย ที่ผมได้แต่งงานเหมือนคนอื่นแล้ว แล้วบริษัทของเรานะพี่ติด1 ใน 10ของเมืองด้วย
ฉันก็ต้องขอบใจนายจริงๆนะ
ครับ
ที่นายทำทุกอย่างเพื่อตระกูลของเรา
แม้ว่าผมไม่ใช่ลูกแท้ๆของตระกูล ผมไม่ใช่น้องแท้ๆของพี่ แต่ผมรักพี่มากเหมือนพี่แท้ๆของผมเลยพี่รู้ไหม
ขอบใจมากเลยน้อง
ครับผมว่ารักพี่นะ
นี่
ครับ
วันนี้นายน่าจะเมามากแล้วแหละ ฉันว่านายไป take care เมียนายในห้องดีกว่า
นี่แหละรอฟังอยู
ไป่
เฮ้ย ไปครับอ้าวเฮ้ย
เฮ้ย
ล้อเล่น จะล้อได้ไงบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
แกมันก็ไอ้แค่ลูกเก็บมาเลี้ยง มีสิทธิ์อะไรมาแย่งสมบัติในตระกูลฉัน คอยดู ฉันจะทำลายชีวิตแกให้ป่นปี้เลย